สวัสดีค่ะ ดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะ วันนี้ยายเพ็ญพาเลาะอีกแล้ว พวกไม่มีงานทำอย่างนี้แหละค่ะ สบายสบายชิวๆลูกให้อยู่บ้าน แต่แม่แอบเที่ยวค่ะ
ถ้ามีตังค์ซื้อให้ลูกคนละหลัง
ถ้ามีตังค์อ่ะ รู้ตั้งแต่วันที่ยายนิดบอกอ่ะ เอาแล้ว ของน้องเขาอยู่เต็มบ้านเลย
ได้บุญก็ไว้แถวนั้น
เขาไม่ขนไม่อะไรเลย
นะ
ของน้องเขาอะอยู่เต็มบ้านเขาไม่ขนเอาเลยอะไรก็ไม่เอา ก็เอาแต่เฉพาะของเขาไปหมด ไปเลาะ โคกหนองนาค่ะ อันนี้ของยายเหลียวอ่ะ ไม่มีน้ำเลย ทำไมไม่เอาสีส้มมาด้วยอ่ะ
ขาด
อ๋อ ไปเขามาเราไป เราไปเรามา
ไปบ้านดิอ้อ ไปบ้านดิอ้อ
ไปทำไม เออชวนกุมารเคนไป
บ้านใคร
กุมารเคนเหรอตรงนั้นไป
โอ้เกลียด หยุดบ้างเถอะทำไมไม่บอกอีเป๊กมันอยากทำงานจะตาย
มันมาเย็นนี้แล้วมันมาพรุ่งนี้คนเนี้ยผมบอกมานี่มาวันนี้เลย
นั่นน่ะมันฉีดยาอยู่กับใจจะเสร็จแล้วโทรหามันเลย โทรหายใจก็ได้
อะไร ให้เพชรทำไมไม่ให้มันมาหากรีดยางวะ กรีดยางก็ไม่ทันลูกมันใจอีก อยู่คนเดียวเหรอ อยู่คนเดียวตามลำพังรู้น้ำเต็มเลย ป่าข้อ โคกหนองนา ไหนเขาจะให้มาทำงานนี่หรอ เห็นยายกับยายเมาเขาไปทำของใครก็ไปตั้งแต่คืนแต่เช้าเลยนะกลับมืดเลย ฮะ อะไร ไถหลวงพี่เหรอ หลวงพี่จะปลูกอะไรอีก บริเวณวัดถึงนี่เลยเหรอ ไปโคกหนองนากัน เอา มาเล่นด้วย มาเล่นด้วย มีสระด้วย เนี่ย
ไหนผักไหนเผือกมึง ไหนเกษตรมึง
ทำไมอะคะ
ไหนเกษตรอยู่ตรงไหน
มาเที่ยวด้วย ฮะ ไหนอะ
ฮะ
ไปได้แล้วยายลีดูมันนะมา
มากัดไหม
กัดไหมล่ะ
ไป ไป
ไปลูกไป ไปลูกไปโอ้โห ทำไมไม่ปลูกบนสระเลยอ่ะ
ไป
ไปลูกไปไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เอา
เอายังไม่ได้ไฟฟ้าใช้เหรอ
ไม่เอาครับไม่เอา
ฮะใช้โซลาร์เซลล์ แค่นี้ก็ ปัญหาจะตาย
โอ้ ย ปลูกบนสระน่ะถูกแล้วมาปลูกอะไรตรงนี้
อะไร อันเนี้ยยกหนีสระตอนเขาขุดตอนแรกอ่ะมันอยู่กลางสระเลยกระต๊อบอ่ะ
ก็ยกใหม่ยกไปอยู่บนสระเลยทีเนี้ย
มันจะย้ายอยู่
ตรงนี้น้ำมันจะท่วม
มันเสกได้เหรอ
มึงสั่งมีดมาแล้วมันมาเอียมเลย
เออ
สั่งในโทรศัพท์เหรอ
ควายสั่ง
ไม่ดีเหรอ
เอามันสั่งอ่ะอันหนาๆเหมือนมีดไอ้มีดมังกรนิดเหล็กมังกรนิดอ่ะ
เอามาดูดิ
แต่พอเอามาแล้วมันเป็นอัน เนี้ย
เออที่เขาเห็นเขาสั่งมันดีไหมล่ะ เล่มเท่าไหร่
โอ้ ดูเขาสร้างบ้านที่เหมือนก็ทำโคกหนองนาก็หนองนาจริงๆว่ะ
ให้นะเล่มนึงดิ เออมันก็มีเพราะซื้อหนึ่งแผงอย่างที่เขาว่าใช่ไหม เออก็ขาย
โอ้ย โอ้ยสงสารมะละกอจะแกะอันนั้นเหี่ยวแล้วน่ะ
ถามมัน
ตายตายตาย
ได้เหรียญยังเข้าได้ยังสมัครยัง
สมัครแล้ว
ได้ยัง
ได้แล้วเหรียญน่าจะได้น้อยอ่ะ
มาได้น้อยจังอ่ะ
ไม่รู้เขาแจกได้20 เหรียญมั้งยายเลีย
แล้วคนอื่นทำไมได้เยอะ
ไม่รู้เขาแจกเนาะเขาสุ่มแจกเขาเป็นระบบ AI เขาสุ่มแจกนะ
ของหนูได้เท่าไหร่ละ
ได้100 เดียวของคนอื่นได้200 300นู่นสมัครให้เขา
เหรอ แล้วเราไปเอายังไงเอาของ
เดี๋ยวเขามา มันจะเป็นระบบของเขาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาจะเอาพวกข้าวสารมาไง
เหรอ
แต่ดูเหรียญก่อนว่าเขาแจกเหรียญ
อะไร จากอะไรเนี่ยจากโคกหนองนาหรือจากอะไร ไปจากเลียวเหรอ
เหรียญ เหรียญดิจิตอลไม่ใช่เงินดิจิตอลมันเป็นเหรียญดิจิตอล
อ๋อ
บ้าไปเขาไปเชื่อมากนะมันหลอกเอาเขา
เออ
ระวังมันหลอกอะไรเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
ใคร
น่าจะเป็นยายเหลียวยายเหลียวตาสักตาสิทธิ์เท่านี้แหละ
ต้องทำอะไรกิน
โอ้ยไม่ทำเรากับข้าววัด เอากับข้าวมาแจกวัด ยังไงถามมันดิ
มึงสั่งมีดมาแล้วไง เห็นในโทรทัศน์แม่มนะไอ้นั่นโทรศัพท์หน้าหนาเนาะ มีดอ่ะ มันใช้ดีมั้งใช้ยัง
ก็ได้ไงข้างฝาขายอยู่
บางปิ๊กเลยเนาะ
ขอซื้อเล่มนึงขายอยู่บ่
เหรียญละร้อยอ่ะ
โหมึงก็เอาแค่เอาถึงร้อยเลยเหรอ
เอาแต่ราคามันเหรียญละร้อย
บางจน ฟันหมูฟันหมาไม่ได้หรอกหันได้อย่างเดียวมันหลอกด้วยว่าแบบเนี้ยมันไม่ตรงปก
ก็เนี่ย มันไม่ต้องโกหกหรอกมันโกหกเรา
เออ เออ เนี่ยเออกูเห็นลายๆไม่ตรงปก
ไอ้ที่มัน
เออดูบาง
โฆษณาน่ะมันหนากว่านี้
เออ เนาะ
ปกติมันจะหนาพวกนี้มันมาไม่ตรงปกหรอก
โอ้มันหลอกเนาะ
แต่มันก็เข้าดีนะตอนใหม่ๆ
คมดีอยู่ถ้าเราหั่นน่ะแต่เราไปสับไม่
อืม
ไปสับ
ได้
จับไม่ได้
อะไรไม่ได้
จับไม่ได้หรอก แล้วไม่ได้แล้วใครใช้ที่ปลูกอะไรนะ
สับนี่เบี้ยวหมด
ตรงวัดอะ
ถูกมัน
ของใครเขา
ก็แดง
แดงไหน
ก็เจ้าของที่เขาไม่ลูกยายทวนไง
เหรอ เขาไม่จ้างคนปลูกเหรอ
ตาจำลองไปยัง
ไปแล้ว
หาเขาไม่จ้างคนปลูกเหรอ
ไม่มีตังค์จ้าง
เอ้า คนเจ้าของแดนไม่มีจ้าง